คลิปนี้จ้าเรามาทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม กัน เป็นโจทย์ปัญหาของระบบสมการเนาะ เราสตาร์ทกันที่ข้อหนึ่งเลย เขาบอกว่าผลบวกของจำนวนสองจำนวนเท่ากับลบสอง ต่อไปผลต่างก็คือการลบนะ ผลต่างของกำลังสองของแต่ละจำนวนเท่ากับยี่สิบ คำถามจำนวนทั้งสองมีค่าเท่าไร เราก็เลยกำหนดตัวแปรก่อนจำได้ใช่ไหมคะ มีอยู่สองจำนวน เราก็เลยให้จำนวนแรก คือ x ต่อไปจำนวนที่สอง คือ y อ่ะพอได้ x y เราก็จะนำมาเขียนประกอบร่างกันเป็นสมการ อ่ะจะได้ว่าอะไร ผลบวกของจำนวนสองจำนวน ก็คือเอา x กับ y เนี่ยมาบวกกัน เท่ากับอะไร ลบสอง x บวก y เท่ากับลบสอง สมการนี้สวยน่ารักแล้ว ให้ชื่อน้องหนึ่ง ต่อไป ผลต่าง เมื่อกี้ครูจูนบอกผลต่างคือการลบใช่ไหม ของอะไร กำลังสองของแต่ละจำนวน ก็คือจับ x กำลังสองกับ y ยกกำลังสองเนี่ย เท่ากับยี่สิบ อ่ะ เราก็ได้ความว่า x กำลังสองนะ ลบ y กำลังสอง ขยับนิดหนึ่ง เท่ากับยี่สิบ สมการน่ารักแล้ว ให้เป็นสมการที่สอง แบบนี้เราก็จะได้ว่ามันเป็นเชิงเส้น สมการหนึ่งดีกรีสอง สมการหนึ่งนะคะ เราก็เลยแปลรูปเชิงเส้นซะเลย จากหนึ่งเขียน x ในรูป y หรือ y ในรูป x ก็ได้อะถ้าเป็น x ในรูป y ก็ย้าย y ไปลบ ก็เลยเป็นลบ y ลบสอง คุ้นๆไหมคะ เหมือนกับตัวอย่างแรกๆเลยเนาะ เราก็เลยดึงตัวร่วมซะก่อน เท่ากับอะไร ลบของ y บวกสองค่ะ อ่ะ แล้วเราก็เอา x ตัวเนี้ยที่เท่ากับตัวเนี้ยไปใช้แทนในสมการที่สอง เราก็เลยบอกว่าแทน x เท่ากับลบของ y บวกสอง ในสมการที่สอง อ่าได้ความว่า x คืออะไร x คือลบ ของ y บวกสอง แต่ x ของเรามันยกกำลังสองอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ลบ y กำลังสองต่อเลยนะ เท่ากับยี่สิบ อ่าจากตัวอย่างแรกครูจูนบอกว่า เลขชี้กำลังเป็นสอง เราสามารถเอาลบเนี่ยยกกำลังสองได้ ซึ่งลบคูณลบมันจะหายไป เราก็จะเหลือแต่ y บวกสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็ลบ y กำลังสองเนี่ยเท่ากับยี่สิบ ข้อนี้เราจะใช้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ หรือเราจะใช้เป็นผลต่างกำลังสองก็ได้นะคะอาจลองทำผลต่างกำลังสองไหม ถ้าผลต่างกำลังสอง เราจะมีไอ้เนี่ย เรียกว่าหน้า ไอ้เนี่ยคือหลัง เราก็จะได้ความว่าหน้าลบหลัง ก็จะเป็น y บวกสองลบ y กับ หน้าบวกหลังก็ y บวกสองบวก y เท่ากับยี่สิบ ซึ่งวงเล็บแรก y ลบ y หมดไปเนาะ ก็เหลือสอง คูณกับอะไร y บวก y ได้สอง y แล้วยังมีบวกสองเข้ามาอีก เท่ากับยี่สิบ อ่ะ ครูจุนก็จะย้ายสองตัวเนี้ย ไปหารได้สิบ เราก็จะได้สอง y บวกสองเท่ากับสิบ ย้ายสองไปลบได้สอง y เท่ากับแปด ย้ายสองไปหารอีก y เป็นสี่ อ่ะ ได้ y เป็นสี่นะ เราก็เลยแทน y เท่ากับสี่ ในไหนดี ในหนึ่งง่ายกว่าเนาะ ในหนึ่ง อ่า หนึ่งบอกว่าอะไร x บวก y เท่ากับลบสอง เราก็เลยบอกว่า x บวกสี่ เท่ากับลบสอง แสดงว่า x เท่าไหร่คะ ย้ายสี่ไปลบก็เป็นลบหก จึงได้ความว่า ถ้า x เป็นลบหกนะ y เป็นสี่ โจทย์ถามหาอะไร จำนวนทั้งสองมีค่าเท่าไหร่ เราก็เลยตอบ ดังนั้น จำนวนสองจำนวน คือ คือใคร ลบหก และสี่